สวัสดีเพื่อนๆเกมเศรษฐีแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆ BFF ครับ ด้วยนะครับผมกับผมซาวีแห่ง BFF นะครับผมจะมา มาเรียกอะไรอ่ะมารีวิวแล้วกันนะฮะผมอีเวนต์ประจำวันที่ ยี่สิบนะครับผม ก็จะเป็น Dark โคอี้นะฮะเดี๋ยวจะไปไป ตอนนี้ก็สุ่มไปแล้วแหละเดี๋ยวก็ ต้องไปดูอีกทีหนึ่งนะฮะว่า มันต้องใช้อะไรมั่งถึงจะได้นะฮะดูดู skill ก่อนแล้วกันนะครับผม ดู skill ตัวนี้จัดว่าโหดมากเลยนะครับผม ก็คือถ้าเกิดเรา ตกในพื้นที่โอลิมปิกเนี่ย แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราจะสามารถสร้างแลนด์มาร์คได้เลยแล้วก็ดูดผู้เล่น สี่ช่องนะครับผมโอ้โหซึ่งเป็น skill ที่โหดมากแล้วก็ skill อีกอันนึงก็จะเป็น ป้องกันการซื้อต่อ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อไปนี้ถ้าเกิดเราจะมาซื้อต่อคือเราต้องใช้ จี้ป้ายแดงนะผมไปซื้อข้างๆเอานะฮะเพราะว่าถ้าเกิด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่คง ซื้อยากมากนะขนาดอันเก่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยังซื้อไม่ได้เลยฮะเดี๋ยวเรา เราจะไปดูวิธีการหานะผม คือผมก็สุ่มไปแล้วมั้งแหละส่วนหนึ่งอาจจะพอแล้วมั้ง มาหาได้จากแจ็คพอตนะผมสุ่มแจ็คพอตสิบเพชรอ่า สิบเพชรก็จะมีดาโคอี้คูณสามคูณสี่คูณห้าอ่าแบ็กสตาร์ วิธีการ ก็เล่นรอบหนึ่งสองสามสี่ห้าก็มีสิบเพชรสิบเพชร ก็มีห้าหมื่นทองครับผม แล้วก็การ์ดโคอี้คูณสามยี่สิบสองเพชรอ่าสำหรับสำหรับท่านที่มีฐานะนิดนึงนะครับผม เดี๋ยวเราไปดู วิธีการแรกดีกว่า อันนี้สำคัญนะฮะ เพื่อนๆอย่าลืมอัพอัปเดตด้วยนะฮะต้องอัปเดตก่อน เกมเด้งเกมไม่เด้งอะไรเงี้ย เนี่ยฮะ skill ของมันโอ้โหโหดมากตกพื้นที่โอลิมปิกนะฮะ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ เราจะไม่พูดถึงห้าสิบห้าเพราะเราอัพเต็มอยู่แล้วคงไม่มีใครเอา จี เอ บวก S บวกหนึ่งไปเล่นนะฮะเราก็อัพเต็มกันทั้งนั้นแหละ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับสร้างแลนด์มาร์คที่เลือก ก็คือว่าเหมือน skill เดียวกับ อี อัน นะครับผมดึงฝ่ายตรงข้ามสี่ช่องมาเมื่อฝ่ายตรงข้ามมาถึงพื้นที่ของฉัน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกันการซื้อต่อนะฮะเราต้องใช้ไปซื้อข้างๆเอานะฮะถ้าเราอยากชนะตัวนี้หรือไม่ก็เราพกโล่ไปด้วย โล่ จี เอ็ม อัปเกรดโคอี้คูณหกนะฮะ บัฟความสามารถก็จะเป็นสร้างสามหลัง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เป็นจุดสตาร์ทนะครับผม แล้วก็โบนัสทองคะแนนลำดับนี้ปกตินะฮะ บวกเจ็ด วิธีการหาฮะ เราต้องหา สุ่มจากแจ็คพอต แล้วก็เคสพาร์ท X ขึ้นไป ไอ้พวกนี้ต้องแจ็คพอตอย่างเดียวนะฮะ ไอ้พวกนี้แพ็กการ์ดแพ็กอะไรเนี่ย คุณไม่ต้องไปหวังเลยนะฮะ โอกาสใน ศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่ง นะฮะ หวังอย่าไปหวังเลยนะฮะ แล้วก็จะเป็น ได้รับ โคอี้ S บวกนะฮะ คูณหก ตัวเขาเรียกโคอี้คูณหกฮะ เกียร์หกเลยฮะ นี่แรงมากนะฮะ S บวกสองร้อยนะฮะ S หนึ่งร้อยครับ หนึ่งครั้ง ต่อหนึ่งคลาสนะครับผม ก็คือว่า โอ้โห ตัวหนึ่งแทบลากเลือดแล้วคงไม่มีใครเอาสองตัวมั้งฮะ หรือว่าจะมี รวมฟิกไปเลยนะฮะ ก็คือเอาโคอี้ A คูณสามเนี่ยฮะ เวล ยี่สิบนะฮะ น่าจะหมดทองประมาณเกือบเกือบสิบล้านนะฮะเนี่ย รวมเสร็จเนี่ย อ่า สามบวกสามเป็นสี่ สี่บวกสี่เป็นห้า ห้าบวกห้า เป็นโคอี้ S เลยนะครับผม หรือจะเป็นโชคดีหน่อยก็เป็น S บวก S บวกนี่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่ง เหมือนกันนะฮะ โอ้โห แล้วก็ S คูณหกนะ เวลยี่สิบห้า บวก Black Star ยี่สิบห้า ก็จะได้ Dark โคอี้ ที่เราต้องการนะครับผม โอเค เราไปสุ่มกันเลย คือผมสุ่มไปแล้วแหละนะ สุ่มสุ่มสุ่มไปฮะ อันนี้ก็สุ่มสุ่มสุ่มปกติ แบ็ค รู้สึกว่า แบ็ค S นี่ แบ็คสตาร์นี้จะออกบ่อยมากเลย ตอนนี้เหลืออย่างเดียวก็คือเหลือรวมนะครับผม อันนี้ผมก็สุ่มหามาหมดแล้ว น่าใช้อยู่ประมาณ ห้าหก A บวกสาม ห้าหกตัว ลูกตงลูกเต๋าผมก็ขายหมดแล้วฮะตอนนี้ คุณดูก่อนนะฮะนี่ เจ็ดพันเก้านะฮะผม เหลืออยู่พันหนึ่งฮะ เยอะมากเลย เดี๋ยวเราต้องไปรับ อ่า บวกสามก่อนนะ เมื่อกี้ สุ่มไว้เยอะอยู่ เดี๋ยวต้องไปรับก่อน เพื่อนๆคนไหน ก็คือตัวนี้นี่จัดว่าโหดนะฮะ คือต้องพกโล่เท่านั้นนะฮะ พอดีผมสุ่มไปมั่งแล้วแหละฮะ โอ้โห เยอะมากนะฮะ แต่ไม่ได้เยอะอย่างของดีนะฮะ เยอะอย่าง แพ็กการ์ดบวกหนึ่งอะไรเงี้ย คือเล่นรอบปกติเนี่ยนะครับผม ไม่เล่นนะ เบนนี้น่าจะใช้ทองอย่างเดียวบ้างฮะ รู้สึก เพราะลูกตงลูกเต่าผมก็ขายหมดแหละ ได้มาขายไปสิบลูกฮะ ได้มา ห้าล้านแปดนะครับ โอ้โดนเว้นที่แล้วนี่ทำพิษนะฮะ หนักเหมือนกัน ทองมีหมดเยอะมากเลยนะฮะ คือรวมมาได้แต่เงินเดือนไง ไม่อยากจะพูดถึงมันนะ แต่มันก็เจ็บใจอยู่นะ คือได้เงินเดือนเยอะมาก คืออยากได้อะไร พอได้ท่องเที่ยวก็ขอบ่นหน่อยนะ พอได้ท่องเที่ยวเสร็จปุ๊บ เราก็ ดันไปได้แบบ อะไรนะ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ไปอะไรนะ ที่ไหนก็ได้อย่างเงี้ย นี่ผมสุ่มไปเยอะมากเลยนะ เป็นพันเหมือนกันนะฮะ เยอะหรือเปล่าไม่รู้นะ พันหนึ่ง สำหรับผมมันเยอะไง สำหรับเพื่อนๆอาจจะไม่เยอะ สำหรับคนเพชรเยอะ เอยังไม่ต้องเปิดนะฮะ นี่เปิดไปเลยฮะ เปิดได้คุมเต่าไปยัดใส่โคอี้นะ ออกยากนะฮะ แล้วแต่ดวงฮะ เกมวัดดวงฮะ ไม่ใช่เกมเศรษฐี คือผมต้องเอาไปอัพเห็นไหม มันจะมีดาวขึ้นอยู่ตรงหัวมันเห็นไหม เมื่อกี้มันมีสามไง เราต้องมาอัพเวลก่อน นี่ได้มาเยอะมากเลยฮะ แบ็ค คงไม่เอาแล้วมั้งฮะ เอาไปอัพแล้วกันอันนี้ เก่ง เก่งเก่ง นะฮะ เดี๋ยวไปเก็บให้หมดก่อน หกใบ อืม น่าจะ หกใบนะฮะ น่าจะประมาณหกใบนะ อัพให้เต็ม เต็มทุกใบนะ คุณ อัพคลาส A นี่เอาอะไรอัพก็ได้มั้ง รู้สึก เอา A นี่แหละฮะ I A อัพ A นี่แหละ ครบยังก็ไม่รู้ฮะ เนี่ยลองอีกตัวไป นี่ A ฮะ เราต้องหาคูณสามก่อนนะ น่าจะครบแล้วนะครับผม นี่คลาส A ยี่สิบเก้าวันก็คือว่าสุ่มมาเมื่อกี้นี่แหละมั้งครับ ยี่สิบเก้าวัน อ่ะ เราไปดูเลย เราไปอัพกันเลยทีนี้ เราไม่ต้องไปรับนะฮะผม เราจะไปอัพอย่างเดียว เนี่ยได้มาหกใบฮะ ไม่ต้องไปรับอะไรทั้งนั้นนะฮะ ชึง ดูรอดูความหายนะของผมนะฮะ อัพกันไปเลยไม่ต้องกลัว ทองหมดเราขายการ์ด การ์ดหมดเราขายเต๋า เต๋าหมดเราขายการ์ด การ์ดหมดขายอัญมณี เกิดมาขายนะครับผม อ้าว โอ้ อัพเลย อย่าไปอัพมั่วนะฮะ อัพส่งเดชไม่ได้นะ โอ้มันเกินแล้วนะฮะ เอาห้าสิบสามถึงยี่สิบพอดิ คูณสองนะฮะเฟ้งโอ้โห ได้สิบหก นี่กระบวนการอัพนี่ก็น่าจะประมาณ นานอยู่ฮะ เดี๋ยวผมจะหยุดไว้ก่อนแล้วกันนะฮะผม เอา A บวกไปยัดเลย เดี๋ยวค่อยมาดูตอนอัพเต็มแล้วกันนะผม เดี๋ยวนี้ อ่า เมื่อกี้ก็รวมกันไปเสร็จละ อ่ะ เดี๋ยวนี้ก็มาดู ก็เอา โอ้โห เราต้องเอาสามนะฮะ รวมเป็นสาม โอ้โห เราต้องใช้ถึงสิบสองใบนะฮะ ถ้าจำไม่ผิดนะ เอาสามนะ คุณคิดดูนะ ต้องเอาสามรวมสามอ่ะ เอาสามรวมสามฮะ ถึงได้เป็นสี่ปึ๊บอ่ะ สี่ดาวละ เราก็จะไปหาอีก อ่ะ รวมอีก แล้วทีนี้เราก็ไปอัพสี่อย่างเงี้ย อัพสี่นี้ได้สี่มาใช่ไหม เราไปอัพสี่เอา A บวกอัพเลย โอเค เดี๋ยวนี้ข้ามไปก่อนนะฮะ คือต้องเอาสี่ไปรวมกับสี่อีกอะต้องใช้เวลานานอยู่อ่ะ มาต่อกับผมอีกอีกรอบหนึ่งนะครับผม คือเราต้องหาไอตัวเนี่ย บวกสามเนี่ย แปดตัวนะฮะแปดใบ เพื่อจะมารวมมาเป็นสอง สี่ หก แปด เพื่อจะมารวมมาเป็น เพื่อให้เป็นบวกหกฮะ อันนี้ผมหามาครบแล้ว ก็เนี่ยก็เพื่อนก็ดูตัว P ของผม สีสีน้ำเงินนะฮะ บางทีก็หายากนะฮะ บางทีก็หาง่าย แล้วเราก็มาอัพฮะ ต้องใช้แปดใบนะครับผม บวกสาม แต่แต่สุ่มมานี่บวกสี่ บวกห้า บวกหก ไม่เคยออกเลยฮะ ได้แต่ตัวเงามันเนี่ยครับ เงามาสามใบ เดี๋ยวเราไปอัพตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเราจะได้ละตอนนี้ ก็หมดทองไป รวมๆห้าล้านแล้วนะฮะตอนนี้ เสร็จแล้วเราก็อัพตัวนี้ ผมมีห้าแล้ว ผมก็มีห้าอีกใบหนึ่งมาอัพตัวนี้ก่อน โอเค นี่อัพไปเลย รวม ทีนี้เราก็จะรวมให้เพื่อนๆดูนะฮะนี่ บวกห้า โคอี้บวกห้ารวมกัน วิ่ง อ่ะได้โคอี้มานะผม คงคงไม่ได้แล้วฮะ S บวกเสร็จโคอี้แล้วก็ไปอัพทีนี้อ่ะอัพโคอี้ก่อน อ่ะกดผิด อ่าอัพโคอี้ตรงนี้นะ อืม อัพตัวนี้อัพเดี๋ยวจะได้เยอะๆพลังเยอะๆทองก็หมดประมาณหกล้านนะฮะเนี่ย คูณสองได้สิบเวลได้สิบ เอาตัวอะไรไปอัพดีนะ ต้องเอาคาร์ดเอสนะฮะจะได้ไม่เปลืองทอง สุดไป สุด มาเรื่อยๆนะฮะสุด ไว้คลีโอพัตรา ตัวไหนเยอะมาก อันนี้กัน สิบเจ็ดนะฮะคูณสองฮะ เดี๋ยวเรา ของกิจกรรมที่แล้วมา A บวก นี่แล้วมาให้หมดฮะอันนี้เงาเงา ไม่ได้ใช้แล้ว เซลลี่เป็ดเซลลี่ไก่นะฮะ ชื่อโอ้โหเต็มพอดี อ่ะ ทีนี้เราก็จะไปรวมให้เพื่อนๆดูนะฮะ โอเค ได้มาแล้ว รวมแบบอีเวนต์ ฟึบ อ่าฮะ เราก็ได้มาแล้วฮะผม หมดไปประมาณเกือบ สามสี่พันนะครับผม ก็ ไปอัพก่อน ไปเล่นเล่นกัน ตัวนี้เยอะแล้วฮะ เอาเดี๋ยวนี้ไปอัพนะ สุไลมาน เดี๋ยวรอดูรีวิวรีวิวในคลิปหน้ากันนะผม คลิปนี้ก็ขอสรุปสั้นๆก็คือเพื่อนๆต้องหาบวกสามนะครับผม คูณสาม แปดใบนะครับ เพื่อจะมารวมเป็นบวกสี่บวกห้า แล้วก็มารวม แล้วก็ไปสุ่มหาไอตัวเงาดาวเงาเงาดำๆนะ แล้วก็มารวมเราจะได้เป็นโคอี้นะ คูณหกซุปเปอร์พลังเกียร์หกนะ สุดยอดมากเลยครับ งั้นก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้กันนะผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากติดตามแคนของเรานะครับ เดี๋ยวมีคลิปคลิป ใหม่ๆมาให้ให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับผมติดตาม BFF Club ขอบคุณมากนะครับสำหรับการกดไลค์กดแชร์ครับผม สวัสดีครับ